เมื่อดูคราบพลัคบนฟันแล้วจะเห็นได้ว่า ฟันด้านหนึ่งไม่ได้ถูกแปรงเลย แล้วการแปรงฟันแบบไหนถึงจะเรียกว่าแปรงฟันอย่างถูกวิธี
โดยทั่วไปแล้วนะคะ คนเรามักจะถูหรือว่าแปรงไปด้านข้าง เพราะว่ามันง่ายแล้วก็สบายนะคะ แต่ว่าถ้าเราแปรงฟันในแนวขวางเพียงอย่างเดียวแล้วผงขัดฟันที่อยู่ในยาสีฟันอาจทำให้ฟันสึกได้ ดังนั้นเวลาแปรงฟันเนี่ยควรจะแปรงในแนวดิ่งด้วยนะคะ คือแปรงจากด้านบนลงล่างแล้วจากล่างขึ้นบน พูดง่ายๆก็คือปัดออกจากเหงือก จึงจะเรียกว่าเป็นการแปรงฟันที่ถูกวิธีค่ะ จะทำให้ฟันสะอาดค่ะ
ท่านผู้ชมลองทำตามนะคะ สำหรับฟันบน ปัดแปรงจากบนลงล่าง ด้านหลังของฟันหน้าให้ตั้งแปรงแล้วค่อยๆ ปัดลง ด้านหลังของฟันหลัง ปัดแปรงจากด้านในออกด้านนอก สุดท้ายอย่าลืมแปรงลิ้นและเพดานปากที่มีเชื้อจุลินทรีย์อยู่เยอะด้วยนะคะ